แค่ก้าวเล็กๆวันนี้ก็คือชัยชนะแล้ว เรื่องของคนที่เคยล้มจนไม่เหลืออะไรแต่เลือกจะลุกขึ้นแค่วันละก้าวแม้จะช้าแต่สุดท้ายก็กลับมายืนได้อย่างสง่างามคุณไม่ได้เดินคนเดียว เล่าเรื่องของคนธรรมดาที่วันหนึ่งรู้ว่าตัวเองมีเพื่อนที่ไม่เคยทิ้งเขาเลยแม้จะรู้สึกโดดเดี่ยวแค่ไหนก็ตาม ความเจ็บปวดก็มีวันหมดอายุ เรื่องของหญิงสาวที่เคยอกหักเสียใจแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่แต่เธอเรียนรู้ว่าวันหนึ่งความเจ็บปวดก็จะเบาบางลงและชีวิตก็จะสดใสอีกครั้ง ที่นี่ยังมีที่ว่างสำหรับคุณเสมอ ชายคนหนึ่งที่เคยถูกปฏิเสธถูกไล่ออกจากงาน แต่ในวันที่เขาคิดว่าไม่มีที่ไหนต้องการเขาแล้วเขากลับพบว่าโลกนี้ยังมีที่ว่างให้เขาได้เติบโตใหม่เสมอ วันนี้อาจเป็นแค่วันที่เหนื่อยไม่ใช่วันที่พ่ายแพ้ เรื่องเล่าของเด็กหนุ่มที่สอบตกหลายครั้งรู้สึกไร้ค่า แต่เขาค้นพบว่าความล้มเหลวไม่ได้แปลว่าเราจะล้มเหลวตลอดไป ในวันที่ผิดหวังจิตใจเรามักสั่นไหวเหมือนใบไม้ต้องลม ความเจ็บปวดเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่งทำให้เราสงสัยว่าตัวเองยังมีค่าพอไหม หลายครั้งน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว หลายครั้งเราต่อว่าตัวเองว่า ไม่น่าเลย หรือทำไมต้องเป็นเรา แต่มาดีอยากบอกเธอเบาๆตรงนี้นะ ไม่มีใครผิดหวังไปตลอดชีวิต ความเสียใจในวันนี้คือครูที่เข้มงวดแต่รักเราที่สุด สติปัญญาของเธอจะเติบโตขึ้นเสมอจากบทเรียนที่เจ็บปวด บางทีชีวิตอาจไม่ได้พาเราไปตามแผนที่วางไว้ แต่มันกำลังพาเราไปสู่เส้นทางที่เหมาะสมกับหัวใจเราอย่างแท้จริง การที่บางสิ่งพังลงไม่ได้แปลว่าตัวเธอไร้ค่า มันแค่แปลว่าบางเส้นทางต้องพังเพื่อให้ทางใหม่เปิดขึ้นมา ให้เวลานิดหนึ่งนะ ไม่ต้องรีบร้อนแข่งกับใคร ไม่ต้องพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเธอเข้มแข็ง การล้มลงแล้วลุกขึ้นมาใหม่ในแบบของตัวเองนั่นแหละคือ คนเก่ง ตัวจริง วันนี้ถ้าเธอยังหายใจอยู่ยังมีแรงแม้เพียงน้อยนิด จงรู้เถอะว่าเธอมีค่ามากกว่าที่เธอรู้ตัว เธอผ่านวันเลวร้ายมานับไม่ถ้วน ผ่านคืนที่มืดมนโดยที่ไม่มีใครเห็นน้ำตา เธอยืนหยัดทั้งที่หัวใจอยากล้มเหลวไปตั้งแต่นานแล้ว และนั่นเองคือสิ่งที่ทำให้เธอ พิเศษ ไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่ไม่เคยผิดหวัง แต่คนที่ก้าวข้ามมันได้คือคนที่ปลุกชีวิตตัวเองขึ้นมาใหม่ แข็งแกร่งกว่าเดิมอ่อนโยนกว่าเดิม และเข้าใจคุณค่าของตัวเองลึกซึ้งกว่าเดิม อย่าหยุดเชื่อในตัวเองนะคนเก่ง เรื่อง ดอกไม้กลางซากปรักหักพัง มีเด็กน้อยคนหนึ่งสูญเสียครอบครัวจากภัยพิบัติครั้งใหญ่บ้านของเขากลายเป็นซากหินแตกหัก แต่ท่ามกลางกองเศษหินเหล่านั้น เขากลับเห็นดอกไม้เล็กๆเบ่งบานดอกไม้ที่เลือกเกิดในที่ที่คนอื่นไม่เห็นค่า เด็กน้อยบอกกับตัวเองว่า ถ้าดอกไม้ยังเลือกเบ่งบานได้ฉันก็เลือกจะมีชีวิตต่อไปได้เหมือนกัน สรุป ความหวังไม่ได้ตายไปไหนมันรอเราเบ่งบานในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนพังแล้วต่างหาก เรื่องเล่าของดวงดาว นักเดินทางหลงป่าในคืนที่มืดมิดไม่มีแสงไฟไม่มีทางออกเขานั่งร้องไห้คิดว่าคงจบแล้ว แต่พอเงยหน้าขึ้นเขากลับเห็น ดาวนับพันดวงส่องสว่างเต็มท้องฟ้าเพราะไร้แสงเมืองมาบดบังดาวจึงชัดขึ้นอย่างสวยงาม สรุป บางครั้งช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดก็คือช่วงที่เราจะเห็น แสงแห่งความหวัง ชัดที่สุด เรื่อง รองเท้าขาดกับเส้นชัย มีชายคนหนึ่งลงแข่งวิ่งมาราธอนแต่ระหว่างทางรองเท้าขาดเขาเจ็บเท้าเลือดซิบๆแต่เขากัดฟันวิ่งต่อจนถึงเส้นชัยได้ทั้งที่ไม่มีใครคิดว่าเขาจะทำได้ สรุป ชีวิตไม่ต้องมีทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมเราก็ไปถึงเป้าหมายได้ขอแค่ ไม่หยุดเดิน เรื่อง จดหมายฉบับที่ตัวเองไม่เคยได้อ่าน ชายชราเก็บจดหมายฉบับหนึ่งไว้มานานหลายปีมันเป็นจดหมายที่เขาเขียนถึงตัวเองในวันที่กำลังจะฆ่าตัวตายเนื้อหาคือ ขอให้อดทนอีกนิด เพราะชีวิตที่ดีที่สุดกำลังรอฉันอยู่ เขาไม่เคยส่งจดหมายนั้นแต่แค่เขียนออกมา ก็ทำให้เขาตัดสินใจอยู่ต่อ และวันหนึ่งเขาก็มีชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างเหลือเชื่อ สรุป บางทีสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ใครมาเปลี่ยนชีวิตเรา แต่คือการเขียนคำสัญญากับตัวเอง ว่าเราจะรอวันที่ดีขึ้น เรื่อง รถเมล์คันสุดท้าย หญิงสาวคนหนึ่งตกงานโดนทิ้งไม่มีเงินติดตัวเดินดึกๆกลางเมืองกำลังจะยอมแพ้แต่ตัดสินใจขึ้น รถเมล์คันสุดท้ายของคืน ที่วิ่งผ่าน บนรถคันนั้นเธอได้พบกับชายชราคนหนึ่งที่กำลังหาคนช่วยทำงานในร้านอาหารเล็กๆของเขา สรุป บางครั้ง การตัดสินใจแค่ก้าวเดียว ในวันที่แทบไม่เหลือพลังอาจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของเราได้ เรื่องเล่า ล้มดังๆหนหนึ่งแล้วเจอเส้นทางที่ใช่ หนุ่มวัย 30 ที่ลาออกจากงานมั่นคงหลังล้มเหลวกับโปรเจกต์ใหญ่และพบว่าความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุดในชีวิต ปั้นเคยเป็นพนักงานสายการตลาดในบริษัทใหญ่ เขาเป็นคนไฟแรงพูดเก่งขยันและเต็มไปด้วยความฝัน พอมีโอกาสรับผิดชอบโปรเจกต์ระดับภูมิภาคเขาก็ทุ่มสุดตัว ทำงานเกินเวลาออกไอเดียล้ำๆจนทุกคนคาดหวังว่าโปรเจกต์นี้จะเปรี้ยงแน่นอน แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคือมันล้มไม่เป็นท่า แผนการตลาดที่วางไว้ไม่ work ลูกค้าไม่เข้าใจสินค้า ยอดขายติดลบแถมต้องถูกเจ้านายเรียกเข้าไปตำหนิหลายครั้ง จากคนที่เคยเดินในบริษัทอย่างมั่นใจปั้นกลายเป็นคนที่ไม่กล้าสบตาใคร หลังจากโปรเจกต์ล่มเขาขอลาออกเอง นั่งนิ่งๆอยู่บ้าน3 เดือนไม่เปิดมือถือไม่แตะคอม มีแค่กาแฟและสมุดหนึ่งเล่มที่เขาจดทุกอย่างที่ได้เรียนรู้จากความพัง แล้ววันหนึ่งเขาเปิด YouTube ไปเจอคลิปของรุ่นพี่คนหนึ่งที่เคยลาออกเช่นกัน แต่ไปเปิดร้านกาแฟเล็กๆในบ้านเกิด เขาไม่ได้ทำให้ทุกคนประทับใจแต่เขาเริ่มทำให้ตัวเองยิ้มได้ก่อน ปั้นรู้สึกหัวใจมันสั่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาลุกขึ้นมาเรียนคอร์สเบเกอรี่ทำกาแฟลองขายขนมปังปิ้งหน้าบ้าน ไม่ถึงเดือนลูกค้าประจำเริ่มมาเรื่อยๆ เขาตั้งชื่อร้านเล็กๆว่าล้มแล้วเริ่ม วันนี้ปั้นอาจไม่ได้กลับไปเป็นผู้จัดการในบริษัท แต่เขาค้นพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งแต่อยู่ที่การได้ทำสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิต เรื่องเล่า ช้าที่สุดแต่ถึงแน่นอน เรื่องของหญิงสาววัย 33 ที่ยังหาตัวเองไม่เจอแต่ไม่เคยหยุดพยายามจนในที่สุดก็เจอทางที่ใช่ ฟ้าเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ชีวิตวัยเรียนก็ไม่ได้โดดเด่นอะไร เรียนจบมาก็ลองทำงานหลายสายทั้งงานออฟฟิศงานร้านกาแฟงานสอนพิเศษ แต่ไม่เคยมีงานไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่าใช่เลย เพื่อนรุ่นเดียวกันบางคนแต่งงานแล้ว บางคนเป็นผู้จัดการมีเงินซื้อรถซื้อบ้าน ในขณะที่ฟ้ายังเช่าห้องเล็กๆอยู่กับแมวหนึ่งตัว และยังคงตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราควรทำอะไรกับชีวิตดีนะ หลายคืนที่เธอนั่งมองเพดานบางทีก็ร้องไห้โดยไม่มีเหตุผล รู้สึกผิดกับพ่อแม่รู้สึกไม่เป็นประโยชน์กับใคร แต่ในความมืดนั้นฟ้าไม่เคยยอมแพ้ เธอยังตื่นเช้าอ่านหนังสือดูคลิปสร้างแรงบันดาลใจ และตั้งใจลองอะไรใหม่ๆเสมอ วันหนึ่งเธอช่วยหลานทำการบ้านศิลปะ เธอวาดรูปเล่นๆบนกระดาษแล้วลงสีอย่างเพลิดเพลิน หลานเธอมองแล้วพูดเบาๆว่า ป้าฟ้าวาดสวยจังเลยป้าวาดอีกได้ไหมหนูอยากเอาไปอวดเพื่อน คืนนั้นเธอหยิบสมุดเก่ามาวาดรูปอีกครั้ง วาดทุกวันหลังเลิกงานวาดตอนเหนื่อยตอนท้อ วาดจนกลายเป็นเพจเล็กๆใน Facebook ชื่อว่าฟ้าวาดฟ้าใจ เธอโพสต์ภาพวาดพร้อมคำบรรยายที่อบอุ่นหัวใจ จากคนกดไลค์หลักสิบกลายเป็นหลักหมื่นในเวลาไม่กี่เดือน วันนี้ฟ้าเป็นฟรีแลนซ์ศิลปินเต็มตัว มีคนจ้างทำภาพประกอบมีหนังสือเล่มแรกของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดเธอยิ้มได้จากข้างใน อยากบอกว่า บางคนอาจใช้เวลา10 ปีเพื่อเจอสิ่งที่รัก แต่ไม่ใช่เพราะเขาช้า แต่เพราะเขากำลังเติบโต ในจังหวะของตัวเอง ถ้าตอนนี้คุณยังไม่รู้ว่าจะเดินทางไหน อย่าเพิ่งหมดหวังนะ เพราะเส้นทางของคุณอาจสวยงามที่สุดในตอนที่คุณพร้อมจริง ๆ เท่านั้น และจำไว้เสมอ วันนี้ยังไม่สายถ้าใจคุณยังเดินต่อไป เพราะแม้จะช้าแต่คุณจะถึงแน่นอน